โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
มีคนเห็นเยอะเลยทั้งตลาด
ไม่ควรเลยนะอันนี้
ก็อยู่ๆเขาก็เปลี่ยนเสื้อผ้ามันเคลื่อนที่ วิมันฟักทอง แล้วก็ใส่รองเท้าสีส้ม
เสื้ออะไรนะ
วิมีรองเท้ามาใหม่ด้วยเป็นแบบรองเท้า รองเท้า รองเท้าฮาโลวีน
พี่เป็นแดคูล่าได้ไหม
ได้ นี่ ดูชุดหนูสิ มีชุดเยอะแยะเลย พี่เลือกให้หน่อย
ได้ถ้าเลือกเสร็จแล้วบอกชอบชุดไหน เมื่อกี้ก็น่ารักนะสีส้มอ่ะ
เดี๋ยว นี่มันเหมาะกับรองเท้าเลย
ใช่
หมวก
พี่ชุดนี้ได้ไหม
น่ารักจังเลย
ผีจีนอ่ะ
ของเดียวก็มี อ้าวเราใส่ชุดนี้กัน ของพี่มีไหม
หาแป๊บนึงอันไหนอะ
มันอยู่ใกล้สีม่วง
หลังๆหรอ
ใช่ค่ะ
เพื่อนไม่เล่นลูปกันหรอทุกคน
อยู่หลังเลย
เนี่ยหยัดหยัดฉันจะเล่นตอนไหนก็จะจะเล่น
อยู่หลังไปอีกเลื่อนขึ้นไปอีก
ของพี่ตันแล้วอะ นี่หรอ
เนี่ ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไอ้เหี้ย
นี่
โอเค
อย่าเรียกร้องให้มันเยอะพอ
เอาแบบสีด้วย
ห่วย
พี่ชอบสีอะไร
ชอบสีเนี้ย
เขาอยากเล่นลู
หนูชอบไหมเอาที่หนูชอบสิ
เอาสีนี้ เราชอบสีเหลืองนี้
ซื้อสองร้อยสี่สิบโลในดิจะเก็บคอลเลกชันลดโลไว้
กางเกงอ่ะ
ขอตังค์หน่อย
มันมีกางเกงให้แล้วนะคะ
กางเกงที่ไหน
กางเกงในชุดของมันไง
เอาดี
อ้าว แล้วใส่อันนี้ด้วย วิอันนี้ก็น่ารักคาดผม เนี่ย เอาอันนี้ดีกว่า
ไม่เห็นมีกางเกงให้เลย
เอานั่นไงพี่ใส่กางเกงอยู่นี่พี่ก็ นั่นน่ะ มันมีกางเกงอยู่แล้ว
แล้วพี่จะเอากางเกงออกยังไงครับ
ก็ต้องไม่ใส่อันนี้อันกางเกงต้องเป็นขาอย่างเดียว ต้องหาที่มันมีแต่ขา งั้นก็อันนี้มีกางเกงอยู่ นี่
รองเท้า
มันมีรองเท้ามาใหม่นะ
เหมือนกันอ่ะนะ
ใช่
อยู่ไหนๆหลังๆเหรอ
เรื่องหลังๆสุด
หมดเวลาแกงแล้วโนเอล
อืมใช่แล้ว
สุดแล้ว ใช่นี้ไหม
งั้นกลับมากลับมาอันนึง
มึงขับอะไร
อันนั้นอะไรอ่ะ
มึงรู้ไหมเนี่ยน้องเศร้า
โอ้ของผู้ชายไม่มีของ
ยัง
น้องเศร้า
ผู้หญิงมี
เกิดอะไรขึ้นล่ะพูดมาสิ
น้อง
คู่นี้ก็มี
เลิก
คู่นี้
คู่นี้
กับแฟน
มีไหม
มีไหม
แล้วยังไง
ใครน้องคนไหน
คู่นี้มี
ไม่มี
น้อง น้อง น้องผา
พี่ใส่คู่ไหนอยู่
ช็อกอะดิ
นี่หรอ
เอาไหมล่ะ
นี่หรอ ผมไม่รู้มันมองไม่เห็นอ่ะ
เหมือนกันไหม ไอ้ถังมันบังอ่ะ
ของน้องด้วย
เอ้ยคู่นี้ก็เหมือนนี่
พี่ พี่ใส่ถังทำไมอ่ะใส่สร้อยใหม่ด้วยสร้อย
สร้อยอันไหนนะ
ใบหลังสุด
คือจอจี้หรือว่าแบบเรียว
เนี่ยเนี่ยสองอันผูกโบ
ถ้าถ้าถ้ามันจอจี้มันก็โดนด่าไง
หน้าสวยแบบนี้
เซ็นใบหย่าแล้ว
ไม่อยากแล้วเหรอ
วิมีถือตุ๊กตาด้วย
เอา
อ้าวกระเป๋าฟักทอง เงาเงาเงา
ขอลูกอมเม็ดหนึ่ง
วิเขาของพี่น่ารัก
เขาพี่ หลังๆเลย
ไปต่อ
นี่ไง
อืมก็ไม่มีไงต่อก็
เอ้าหนูไม่อยากโดนสวมเขา
น้องมัน ร้องไห้ขี้มูกโป่งเฉยๆด่ามันไป
อ้าวไม่เอาก็ได้อะ
เอาวันเดือนเอาวันนี้มีไหมเนี่ยจิ๊บเนี่ยพี่ลงมา
ถ้ามึงอยู่มันก็น่าจะด่าเหมือนกัน มันคิดมากเฉยๆแล้วมันก็ออกแก๊ง
เนี่ยแบบนี้มันไม่มีหรอ
ตอนนี้ออกยัง
อยู่
มีแต่กิฟ
กูว่ามึงน่าจะด่าเรื่องที่
อะไรนะ
ต์อย่างเงี้ย
มันออกแก๊งอะไรนะ
ไม่แล้วตอนนี้มันออกมายัง
จิ๊บไหน
เนี่ยเหรอ
ไปถึงออกจากเมืองเหรอ่
ใช
ไม่ออกแกง
แก๊งอะ
เอา
อ่ะ
ออกแก๊งยัง
ออกอยู่ออกอยู่แต่มันจะกลับเข้าแก๊งแล้วรอเอาเข้าสล็อต
เอาข้างหนึ่ง เอาข้างเดียวข้างนี้
งงมันประสาทปะออกออกเขาเข้า
ใช่
มันเต็มปะ
เรียบร้อย
เอางี้เดี๋ยวกูบอกให้มันมานี่ดีกว่า
เอามากระเป๋ากระเป๋ายี่กระเป๋า
เดี๋ยวไอ้มึงมาด่าโดนมึงด่าดีกว่า
วิ มีปีกด้วย
ฟักทองไหม
อ๋อน่ารักเอาฟักทองอันนี้อันเล็กอันเล็ก เฮ้ยฟักทองข้างหลังมีแพนด้าด้วย เอาอันนี้
อันนี้นะ
เออใช่ค่ะ มีแพนด้าด้วย
พี่ไปเอาอาวุธก่อน เขาเราเราจะใส่เล่นลูปกับใครได้ในชุดเนี้ย
ต้องให้คนอื่นมาใส่เหมือนเราไง
ไอ้
โอเคเราต้องให้คนอื่นมาตามเทรนเรานะ
เรื่องอื่นว่าไง เอางี้คนในแก๊งอยู่ข้างน้องกูกี่คนขอความจริง
ทุกคนไม่ได้อะไร
แบบ เรียวๆเลย
ทุกคนไม่ได้อะไรทุกคนเข้าใจการตัดสินใจของ ทั้งทั้งสองคนแล้วก็ ไม่ห้ามหรืออะไรก็ ทุกอย่างก็อยู่
แล้วก็ต่าง
เราต้อง
เหมือนเดิม
คนก็ต่างฟิลฟิล
ตามเทรนโอเคไหม
ใช่ค่ะ
ทุกคนเข้าใจว่าแบบมัน
เราต้องตามเทรน
บางคนน้องอาจจะยังไม่โอเคแบบ
เป็นผู้นำเทรน
สภาพจิตใจอาจจะยังไม่พร้อม
ผู้นำเทรน
หรืออะไรอย่างนี้ทุกคน
ใกล้ฮาโลวีน
คนอื่นต้อง
ไม่ได้แบบ
แล้วเราก็ต้องแต่งแบบนี้ใช
ตาม
เข้าข้างใครทั้งสอ่งฝ่ายแค่แบบว่าเข้าใจทั้งสองฝ่ายว่า
ถ้าฮาโลวีนหนูจะแต่งชุดแบบอลังการกว่านี้
ทั้งสองฝ่ายมันมีเหตุผลของ ตัวเองซึ่งกันและกัน
อันนี้ยังไม่
แบบสวยที่สุด
ซึ่ง
ถึงไง
ในเมือง
มันไม่ใช่
คะ
เลยไหม
เรื่องที่ผิด แบบที่น้องสองคนจะเลือกกัน
ใช่ค่ะ แล้วมี
หนูชนะอยู่
เข้าข้าง
ชุดเจ้าสาว
แล้ว
น้องทั้งสองคนเหมือนเดิม
ด้วยนะ
แก๊งก็ยังไปต่อเหมือนเดิม
แล้วมีชุดเจ้าบ่าวยัง
ไม่มี
หนุ่ม
ยังไม่มีเจ้าบ่าวเลย
อ้าว นี่ไงคนขับนี่ไง
ไอเทมมาส่งแล้ว
อีกก็ลองให้ออกแกงแล้วสิได้ลาดูใครปะ
น้องมันไม่ได้อันนี้มัน
<laughs>
มันไม่ได้ด่าใครเลย
ก็เป็น
มัน
ก็ ก็คือหน่อย
ไม่ได้นอยมันแค่ คิดว่าตัวเองผิด เก็ตไหมมันคิดว่า
ผิดหวังในตัวเองเหรอหรือยังไง
น้องมันผิด มันคิดว่ามันผิดตรงที่ มัน เอ่อ หนึ่งก็คือทำแบบแฟนตัวเองร้องไห้แล้วก็คิดว่าแบบ มันคิดคิดแง่ลบอะ
งาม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 
อ่าอ่า
เออ
งาม
คิดแง่ลบ กูก็บอกมันไปแล้วว่า มันมันเพิ่งจะยี่สิบมันเพิ่งจะวัยรุ่นมันแบบ
พี่ตาลเหรอ
การจะแบบ
ครับน้อง
มันคือเรื่องราวชีวิตอะเหมือนบันไดทีละขั้นทีละขั้นอะมันมีอะไรอย่างงี้
ว้าย โอ้
อืมอืม
อยู่แล้วบอกไปแล้วบอกไปหมดแล้วสอนมันไปหมดแล้ว
เอาอาหาร
พี่ไม่มีเอาไหม พี่ไม่ได้เลี้ยง
ทำไมพี่ไม่เลี้ยง
ก็พี่ไม่มีใคร
พี่ก็เลี้ยงสิ
ไม่มีใคร ต้องไปฟาร์ม
เออ
ซื้อเปลืองตังค์
ใครขายไข่ไหมคะเอาหนูมีหนูมีไข่นี่นะ
ขายเท่าไหร่
ฟองละล้านพอค่ะ
ฮะ ของเงินของเงิน ฟองละลายมาได้สิบลูกเลยไม่ใช่หรอ
ใช่ค่ะสิบลูกก็สิบล้าน
ฮะ พี่ไม่เลี้ยงแล้ว
อ้าวทำไมไม่เลี้ยง
มันแพงไปอ่ะเงินแก๊งยังไม่จ่ายเลยเนี่ย
เออพาไปไว้ครับของก่อนพาไปครับอาหารให้น้องกินก่อนพอไหมนะหนึ่งสองสามสี่ห้าพอดีเอ้ย
ครับอาหารเหรอ
พอดีพอ